สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกก็จะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงการดูแลต้นแสงจันทราค่ะ เลี้ยงยังไงให้รอด เลี้ยงยังไงให้สวย วันนี้ไปดูในคลิปกันเลยค่ะ อโกลนีมาแสงจันทราหรือว่าเศรษฐีแสงจันทร์นะคะ เรียกได้ทั้งสองแบบค่ะ ความโดดเด่นของอโกลนีมาสายพันธุ์นี้ก็คือว่าเขามีสีเขียวที่เหมือนจะเรืองแสงได้นะคะ มีขอบใบที่เป็นสีเขียวเข้ม เรียกได้ว่าถูกใจผู้ที่ชอบความเขียว ผู้ที่ชอบไม้ประดับใบสีเขียวแบบนี้นะคะ ความเชื่อของการปลูกต้นแสงจันทราค่ะ เชื่อว่าเมื่อเราปลูกไว้ในบ้านแล้วเนี่ย จะช่วยให้ปกป้องเพศภัยต่างๆ ไม่ให้เข้ามาทำร้ายคนในบ้านนะคะ รวมทั้งเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ ช่วยกวักเงินกวักทองเข้าบ้านค่ะ การรับแสงแดดนะคะ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงให้ใบสวยๆชัดเจนแบบนี้นะคะ เราจะต้องเลี้ยงแบบแดดรำไรรำไรนะคะ ถ้าแดดจัดเกินไปจะทำให้ขอบใบของเขาเนี่ยไหม้นะคะ ก็จะทำให้ใบไม่สวยค่ะ โดยเฉพาะต้นเล็กๆแบบนี้ อย่าเพิ่งให้โดนแดดแรง หรือว่าอย่าเพิ่งขยับให้โดนแดดเต็มๆกระทันหันค่ะ เป็นไม้ที่เราสามารถตั้งวางไว้ในที่ที่แสงน้อยๆได้ ใช้แสงจากไฟนีออนก็เลี้ยงได้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ควรตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแบบมืดสนิทค่ะ อันนั้นจะทำให้ต้นไม่โต ใบไม่สวยนะคะ แล้วก็อาจจะเจอกับโรคได้นะคะ ทางที่ดีเราก็ควรจะตั้งวางไว้ให้โดนแสงแดดบ้าง รำไรรำไร ตลอดทั้งวันได้ก็จะดีค่ะ ต้นแสงจันทรานะคะ เราสามารถปลูกตั้งวางไว้ในบริเวณในบ้านได้นะคะ ในห้องน้ำได้นะคะ ตรงห้องรับแขกได้ แต่ขอให้มีแสงผ่านถึงบ้างนะคะ ลักษณะลำต้นของเขาเมื่อโตเต็มที่แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปค่ะ พอเหมาะกับการตั้งวางไว้ในบ้านได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีต้นนี้อยู่ในบ้าน อยากให้ใบสวยๆแบบนี้ ต้องเลี้ยงแบบแดดรำไรรำไรค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องของวัสดุปลูก อโกลนีมาแสงจันทรานะคะ วัสดุปลูกเนี่ยควรจะเป็นวัสดุที่โปร่งสักนิดนึงค่ะ ไม่ควรใช้ดินปลูกทั่วไปนะคะ เพราะว่าอันนั้นดินจะเยอะแน่นเกินไป เขาจะชอบดินที่แบบหลวมๆ ก็คืออาจจะมีวัสดุปลูกเพิ่มเข้าไปค่ะ เราจะใช้นะคะ อัตราส่วน 1:1:1 มีกาบมะพร้าวสับนะคะ ดินปลูกทั่วไป แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ วัสดุปลูกไม่ควรที่จะแน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้าแน่นเกินไป เวลาที่เรารดน้ำนะคะ น้ำจะขังอยู่ในนั้นนาน และจะทำให้รากเน่าได้นะคะ ส่วนเรื่องของการรดน้ำอโกลนีมาแสงจันทรา หรืออโกลนีมาสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ก็รดน้ำเหมือนกันเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งการตั้งวางค่ะ ถ้าเราตั้งวางไว้ในที่ที่โดนแสงรำไรตลอดทั้งวัน แล้วก็อยู่ที่โล่งแจ้งนะคะ เราอาจจะต้องรดทุกๆ 2-3 วันครั้งค่ะ หรือถ้าใครที่เลี้ยงไว้ในตัวบ้านนะคะ ไม่ได้โดนแดดเลย โดนแสงรำไร ไม่ได้โดนลมนะคะ อันนั้นเราก็รดทุกๆ 5-7 วันค่ะ และก็ยังขึ้นอยู่กับฤดูกาลนั้นๆด้วยนะคะ ถ้ายิ่งช่วงฤดูร้อนเนี่ย เราอาจจะต้องรดน้ำถี่กว่า เพราะช่วงฤดูร้อนนะคะ อากาศร้อนจะทำให้น้ำเนี่ยระเหยเร็วค่ะ สรุปก็คือว่าถ้าตั้งวางไว้นอกบ้านนะคะ มีแสงแดดรำไร มีลมผ่านบ้านนะคะ ก็รดทุกๆ 2-3 วันครั้งค่ะ แต่ถ้าอยู่ในตัวบ้านนะคะ เราอาจจะยืดระยะเวลาการรดน้ำไป 5-7 วันค่ะ นอกจากนี้นะคะ อโกลนีมาแสงจันทรายังเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สามารถฟอกอากาศให้สดชื่นขึ้นด้วย ยิ่งถ้าเราตั้งวางไว้ในตัวบ้านนะคะ นี่ก็เป็นไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ฟอกอากาศได้ดีค่ะ เพื่อนๆที่เดินห้างนะคะ เห็นต้นคล้ายๆกันเนี่ย ก็ใช่เลยค่ะ สามารถปลูกไว้ในร่มหรือว่าในห้างได้ แต่ว่าให้มีแสงไฟนีออนช่วยให้เขาได้โตได้นะคะ ในออฟฟิศสำนักงานก็สามารถตั้งวางไว้ค่ะ เพราะนี่ก็คือไม้มงคลนะคะ ไม้ฟอกอากาศ เลี้ยงในที่ที่มีแสง ไม่ต้องโดนแสงอาทิตย์ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ขอให้มีแสงหรือจะเป็นแสงจากไฟนีออนก็ได้นะคะจริงๆแล้วนะคะ ต้นแสงจันทรา ถ้าเกิดเป็นต้นที่ค่อนข้างโตมีอายุมากๆ กอใหญ่ๆ ลำต้นโตๆนะคะ เขาสามารถสู้แดดร้อยได้ แต่ว่าต้นเล็กๆแบบนี้ นกไม่แนะนำให้เอาไปวางไว้กลางแจ้ง หรือว่าได้รับแดดร้อยค่ะ เพราะถ้าแดดรำไร ใบก็จะสวยแบบนี้ค่ะ สีของเขาก็จะออกมาเต็มที่ ใบก็จะไม่กล้านแดด ไม่เหี่ยว ไม่แห้งนะคะ ไม่กรอบนะคะใครที่เลี้ยงแล้วไม่เคยโดนแดดเลยก็ช่วงเช้านะคะ วันไหนที่เราหยุดอยู่บ้านก็ยกเขาไปวางไว้ในที่ที่แดดรำไรบ้างก็ได้นะคะ ก็จะช่วยให้ต้นอโกลนีมาแสงจันทราแข็งแรงขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ เราก็ชอบสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกไม้ใบ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube wichulada houseplant ค่ะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ